สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องตัดพลาสมา LGK สี่สิบ แอมป์นะครับ Inverter Air Plasma Cutting นะครับ ต่อไปมาดูสเปคการใช้งานที่หลังเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟเข้าเครื่องนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นสเปคของการทำงาน ในขณะ ตัดเครื่องตัดพลาสมานะครับ ตัวนี้คือที่ สี่สิบ แอมป์ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สามสิบเอ็ด แอมป์ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ส่วนน้ำหนักเครื่องนะครับ เก้ากิโลนะครับ ต่อมาเรามาดู regulate นะครับ ในการตั้ง pressure ของลมนะครับ ที่นำมาใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วปรับ pressure ลมนะครับ อันนี้ regulate วัดแรงดันนะครับ ส่วนมาด้านล่างก็คือจะเป็นตัว กรองดักน้ำนะครับ ตัวนี้เวลาน้ำเต็มอยู่ด้านล่างเราสามารถดึงลงมาให้น้ำไหลออกมาด้านล่างได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นสายลมเข้าเครื่องนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือ จะเป็น สายลมสำหรับปั๊มลมเข้าตัว regulate นะครับ อันนี้จะเป็นสายไฟเข้าเครื่องนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ต่อไปมาดูการใช้งานหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ on off นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ พอเปิดปุ๊บจะเป็นสถานะสีแดงนะครับ ไฟ ไฟเข้าเครื่องปกตินะครับ ต่อมาด้านขวามือจะเป็นตัว ปรับกระแสนะครับ ในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างอันนี้หัวตัดพลาสมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีสวิตช์รีโมทนะครับ ส่วนด้านขวามือก็คือจะเป็นสายกาวนะครับ คุณสมบัติของเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถตัดชิ้นงานหนาได้สูงสุดถึง แปด มิลนะครับ ต่อไปลองไปดูวิธีการสาธิตการตัดพลาสมากันเลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าท่านใดสนใจติดต่อบริษัทแหลมทองได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ